สบายดีทุกคนมาพบกับสีแล้วในช่องสาวสีพระอิสกอ สบายดีตอนเช้าๆเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้สีก็ต้อง ได้ไปไทยอีกแล้วทุกคน เพราะว่าอ่าบัญชีของสีมีปัญหาเนาะสีก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นญ้อนหยังเนาะทุกคน อ่ามันเริ่มเป็นตั้งแต่วันศุกร์พู้นแหละทุกคนวันศุกร์ตอนประมาณ หนึ่งทุ่มเนาะประมาณเจ็ดโมงแลงสีก็ตกใจสีเข้าไปเบิ่งบัญชีแบบ อ่ายอดเงินที่ใช้ได้มันศูนย์บาทเนาะสีก็เลยตกใจเอ้ามันคือเป็นแนวนี้หั้นนะ แล้วแหละตื่นเช้ามาสีก็กวดเบิ่งอีก กวดเบิ่งก็ยังเป็นคือเก่าเนาะทุกคนเนาะสีก็เลยอุกอั่งอยู่เดี๋ยวนี้สีก็เลยอ่าอยากไปหาธนาคารเนาะอ่าบัญชีที่สีตั้งไว้ก็คืออ่าไทยพาณิชย์เนาะทุกคนจักมันเป็นหยังนะสีก็อยากรู้เหตุผลว่ามันเป็นหยังก็เลยว่ามื้อนี้สิข้ามไปฝั่งนั้นอันตอนนี้สีก็ท่าหมู่สีเนาะ หมู่สิเว้าสิข้ามไปซื้อเครื่องก็เลยมีโอกาสก็เลย ชวนเดี๋ยวไปเลยหั้นนะแบบให้หมู่พาไปแน่ นั่งท่ารถทุกคนตอนนี้ <sighs> กลับไปไทยอีกแล้ว ทุกคนตอนนี้สิฮอดแล้วด่าน <laughs> เฮือท่าแขกเนาะ มื้อนี้สีสิข้ามไปทางนครพนม
เพื่อนมัน โอ้มันมาบางทีมันบ่เก่งมันจะสามมา สามพวกทอดถอย มันบางทีมันตัวใกล้มวยมันเป็นไก่เดินเข้ากับยี่มันจักสิทอด
ข้ามไปฝั่งนั้น ว้าวเฮ้ยมื้อนี้วันจันทร์ได้เออวันนะบ่ชั่วโมงแล้วนะ ทุกคนตอนนี้สิก็ฮอดอาด่านแล้วเนาะด่านนี้ท่าเรือ เข้าไหมเว้ย เด้เฮือนนี่ ตอนนี้ก็ อากามาฮอดแล้วทุกคน หนึ่งโมงประมาณหนึ่งโมงจะในการได้ข้าม เดี๋ยวนี้เข้าห้องน้ำอยู่ ด่านท่าแขกนะทุกคน ปะเข้าไปนั่งท่า ห้ามตอนนี้เฮากะซื้อปีแล้วกะจำเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้กำลังสิลงเรือ ตื่นเต้น ด่านเรือครั้งทำอิฐ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบสามโมงนะทุกคนก็คือ หนึ่งโมง ขึ้นเรือกันเลย อ่าทุกคน
เงินเดือนหนึ่งไรเดือนสามสี่เดือนไป โอ้ เราจะผ่านแล้วส่งไปแต่ของผ่านไป ได้ได้ครับ
โอ้แดดขนาด อ่ะมันแม่นบอลเขานางไปเลย แดด <laughs> แดดมากเลย ว้าว ทุกคน ตอนนี้งานก็ออกแล้วเนาะ คนเบิ่งบรรยากาศเด้อ โคตรร้อนเลยโคตร ร้อนขนาด อากาศร้อนโคตรเลย บัน นี่เลย ขึ้นไปจำทุกคนเบิ่งบันได My God มันสูงมากเลย ทุกคน เป็นบอยถ่ายรูปนะจ๊ะ <laughs> บ๊ายบายทุกคน เจอกัน ตอนนี้คือขี่รถตุกๆ ไปว่าไปสี่แล้ว
ตรงอาคารที่อยู่ข้างล่างมันคืออะไรเหรอ
อันไหนครับ
ด้านด้านล่างเนี้ย เขาขายอะไร
ขายของกินของใช้เนี่ยแต่คนเขาไม่ลงไปหรอกมันร้อน
อ๋อข้างล่างมันร้อนเหรอ
อืม
ครับร้อน
เออไม่ใช่ห้องแอร์เหรอ
ไม่ใช่
อ้าว
น้ำดื่มน้ำอะไรเนี่ย
อ๋อ นึกว่าเป็นร้านอาหาร
ทุกคนตอนนี้สีก็ได้อ่าเปลี่ยนซิมเป็นซิมไทยแล้วเนาะแต่ว่าอยู่ในบิ๊กซีนครพนมบ่มีธนาคารไทยพาณิชย์ทุกคน สีจะต้องไปหาธนาคารอีกทีนึงเนาะตอนนี้สีได้สั่ง ก๋วยเตี๋ยวมากินสีขอตัวกินข้าวกันเด้อเด้อเดี๋ยวจะไปหาธนาคารไทยพาณิชย์กันต่อ ทุกคนตอนนี้สีก็มาหอธนาคารไทยพาณิชย์แล้วเนาะ อยู่บิ๊กซีกับบ่มีแต่ว่ามาอยู่อ่ามาสาขานี่ก็คือเพิ่นปิดเนาะทุกคน ปิดอ่าวันราชการบ่วันหยังนี่แหละ กลับบ้านทุกคน ทุกคนหลังจากที่ว่าไปอ่าธนาคารบ่ เพิ่นปิดแล้วก็สิก็มา หาเบิ่งเครื่องทุกคน เครื่องหลายขนาดเลย โอ้โอ้บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นบิ๊กซีมันเป็นแมคโครทุกคน แมคโครนครพนม เครื่องหลาย กำลังเลือกเบิ่งเครื่อง
หลังจากที่สีเข้าแมคโครแล้วสีก็มาอ่าด่านเลยเนาะทุกคนเนาะ เพื่อจะกลับไปฝั่งลาวคือเก่า บางทีมื้ออื่นสีจะมาใหม่เนาะ เพราะว่าสีบ่กล้านอนคนเดียวเนาะทุกคน เพราะว่าหมู่มาซื้อเครื่องซื่อๆหั้นนะ สีก็เลย อื้อ กลับไปนอนท่าแขกดีกว่า นี่ทุกคนนั่นจะเป็นเรือเนาะ แบบสไตล์เป็นเรือท่องเที่ยวทุกคน แบบเพิ่นกินอาหารอยู่ทางเทิงเลย
ทุกคน เป็นเรือเนาะ มีธงลาวแล้วก็มีธงไทยนำ
ท้ายเรือนี่เห็นไหมครับหน้าศาลเจ้าพ่อหลวงพอดี ถ้ามีหนุ่มสาวคู่ไหนที่มาเดินจูจีอีอ๋อจิตกันที่ลงก็จะได้แต่งงานกัน แล้วก็เป็นบันไดพญา
เทศบาลเมืองนครพนม
ผมตกใจหมดเลยผมพูดยังไง จะดีใจมโหฬารจะบอกเออ
ตอนนี้แม่นยังบ่ทันข้ามเนาะทุกคน น่าจะประมาณหกโมงจะข้าม
ไปเมืองท่าแขกแสนขบวนไปได้สามทางทางที่หนึ่งนั่งรถทัวร์ที่บขส
รู้สึกเสียดายอยู่หน่อยหนึ่งทุกคนที่ว่าสีบ่ได้นอนนครพนมเนาะ ถ้าสีนอนสีกะสิมาเลาะอยู่นี่แหละ แต่ว่าสีย้านสีนอนผู้เดียวสีก็เลยบ่กล้านอนเนาะ ก็เลยได้ข้ามฝั่งไป อ่า มีแต่ว่ามื้ออื่นสีจิมาใหม่เนาะทุกคน เป็นแนวใด อืม งามขนาดเลยทุกคน เวลาแบบ อ่า แลงๆเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบ อ่า หกโมงแล้วทุกคน มันก็เลยแบบแสงมันกำลังสิขึ้นเนาะ ถ้าสีนอนสีก็คักแล้วเบิดทุกคนเนี่ย มีเวลาสีจั่งมาลิ้นใหม่เนาะทุกคนเนาะ นครพนม สบายดีนครพนมเด้อ มีโอกาสสิสิมาลิ้นใหม่เด้อ มื้อนี้สีมาเวียกเนาะทุกคน แต่ว่าบ่สำเร็จภารกิจซ้ำ ทุกคนสีจะได้จบคลิปแล้วเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สีแหน่เด้อทุกคนเด้อ มาเบิ่งกันว่าอ่าบัญชีของสีเป็นหยังเนาะ ถ้าฟังไปนำกันว่ามื้ออื่นสีสิได้มาหรือบ่ ขอขอบใจทุกคนหลายๆเด้อที่เข้ามารับชม